สวัสดีค่ะ
ว้าวสวัสดีค่ะอาพี่น้องผู้ลางคนก็มาเล่นน้ำมาหาสื่อตะน้ำอยู่นี่ล่ะบ่มีหยังโอ้ยมึงสิมาฝันให้ไก่กินเอ็มร้อยอีหยังอยู่นี่พุ่นละนาย
เออ
มื้อใดก็มื้อนั้น
ลมไวว้ายแต่ละมือ
เออ ลมว่อยๆเอาบักขามขนมาหานี่เป็นหยังเก่าอยู่ว่าซั่นเออ
ขั้นบ่ ว่าอยู่เป็นขั้นๆมันคืออหย่าง
แม่นหมดเลยแถบบักขามขน
จ้าพี่น้อง มือนี่กะบักขามคน
บักหมามุย <laughs> อันนี้ อันนี้เครดิตให้เอ่อพ่อสุบินเลาว่ามา
เด้อ
อือ
<laughs>
เลาว่าบักขามแม่นบักขามติลูกพะนะ
บักขาม บักขามมีขน
เออบักขามมีขน
ม้ามุยตัวนั้น
เออ
อุ๊ย
ตำแย โอ้ยสิพอคลิปบ่นี่เอา
พอเขาต้องพอ
อัปเดตกันอัปเดต
อัปเดตชีวิต
เออ
ไปเวิร์กพอยต์มาเด้มื้อนี้
เออก็ว่าอยู่มาช้านั่นเห็นแม่น้อยว่าอยู่
ไป
มื้ออื่นไปอีกบ่แม่นติ
บอมื้ออื่นมื้ออื่นมื้อนี้แล้วแล้ว
อ๋อแล้วแล้วโอเค
เสร็จวันเดียวอัด ให้แล้วมื้อเดียว
เห็นมันว่าคันแล้วคันแล้วคันแล้วมื้อนี้ก็สิได้กลับบ้านนำคันบ่แล้วก็สิได้นั่งเครื่องกลับ ระว่าจั่งซี้ล่ะ
แล้วก็ได้กลับน้ำอยู่
จั่งแม่นเพิ่นอันนี้เนาะเพิ่นย้านได้นั่งเครื่องบิน
ไปอัดเพลงหมอดูหมอใจ
เอาติ
หมอดูหมอใจ
ของผู้ใดของอีน้อยๆน่ะ
แมน
ไอ้ยะ
ไปอัดแล้วก็ไปถ่าย เอ็ม วี พร้อม
มื้อเดียวน่ะเร่งเขาติ
ฮะ
คือแล้ว
เขาเขาเคยเข้าไปอัดไก่มาแล้วรอบนึงเขาน่ะลองเป็นอยู่แล้ว
อะฮะ
อัดยี่สิบนาที
อือฮึ
ลองลองเพลงในยี่สิบนาที อัดลองยี่สิบนาที
ปาเดี๋ยว
เก่งบ่
เก่ง
มวนพร้อม
ปกติแล้วมันเป็น
บักอย่างดีเลย
ตั้งหลายชั่วโมงเดะ
บักอย่างมวนเลย
ติ
ยี่หลี
รอชมค่ะ แล้วจะแล้วจะออกวันไหน
มวนแห้ง ไม่เกินเดือนกุมภานี้
ไม่เกินเดือนกุมภาโอ้ยเอฟเฟกต์ข้างหลัง
ฮะอุบาทแห้งเด้อแต่ว่าอยากอยู่
คุณนายเอฟเฟกต์ข้างหลังให้สู
อยากไม่เข่ากล่องน้ำเข้า
พื้นหลังแหม ศูนย์ที่ล่ะโซฟาตันนั่นว่างั้นมันไหล ติ๊กต็อก เนี่ยลงย้านมันมา
บ่งามสิ
เออย้านมันมันมาเปิดดากให้เบิ่ง
อ้าว โอ้ยสะพอเจ้าบ่มีคลิปน้ำมูลเหรอเนาะแม่แก้ม
อีหลีเพราะว่าซุมื้อมันปิดไปมื้อนี้มันบ่ปิดมันไปไสบุ
ทายอยู่นี่นี่ยังแต่เสียนติดลิขสิทธิ์หมู่อยู่นี่ล่ะ
อีหลี
สิได้แบ่งรายได้กันอยู่นี่ล่ะติดแต่ลิขสิทธิ์อยู่นี่ล่ะ
แม่น จะว่าลิขสิทธิ์จ้างหา
อู้บักอย่างดีเลย
เอาเนี่ยกลับขึ้นมา
บักอย่างดีอีหลี
กลับขึ้นมา
มวนมวนแห้งมวนอีหลีเว้ยบ่คิดว่ามันสิว่าดีปานนี้อีหน่อย
เรื่องเก่าอีกแล้วบ่ ติ ติ
ว่าดี
แทบช็อกไม่คาดคิด
แทบช็อกไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
เออไม่คาดฝัน เออ
แบบ
<laughs> ไม่เคยเจอแบบนี้เออ
มัน คำบอกแบบว่าง่ายๆก็ได้ไหม
เออ
แต่ว่าเสียงเราแบบ
ดี
เฮ็ดดีดี
เออถ้าฟังพี่น้องบ่นานเกินรอค่ะอ่าฮะ
ร้องคู่กับพี่ไลอันนะคะ
โน
เป็นผู้ชายคนแรกที่ได้ featuring เลยนะ
เออเออเออใช่ใช่ใช่
บ่เคยมีนักร้องชายคนใดได้ร้องคู่กับน้องหญิงเลยพ่อโจนี่บ่นับ
อ่าฮะ
เพราะว่าพ่อโจบ่แม่น
บ่บ่บ่อันนี้บ่บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยว
เอิ้นอันนี้ตัดออก
มีแต่ไปเล่นไปเล่น
<laughs>
เอ็ม วี กับพี่เต้าหยอง
อ่าใช่
แต่ว่าบ่ได้ร้องเพลงคู่กันไง
ส่วนมากมีแต่เล่น เอ็ม วี คู่กัน
เล่น เอ็ม วีคู่กัน
บ่ได้ร้องเพลงบ่ได้ featuring อ่า
อันนี้คือแบบเป็นเพลงเป็นโปรเจกต์ อันนี้คือแบบว่าสุดยอดมากๆให้พ่อพ่อแม่แม่เอฟ
อ่าฮะ โอ้ยเริ่มจะสนใจแล้วเนาะพี่น้องรอแล้วรอแล้วรอแล้ว
ซี ตามเบิ่ง
เห็นบ่นั่นแต่ละคนน่ะรอแล้ว
เคยเห็นหมอลำไปเบิ่งหมอดูบ่
เออ
อีน้อยๆไปเบิ่งหมอดูนี่ล่ะเพลงนี่ล่ะหมอดูหมอใจ
เออ หมอดูหมอใจแล้วก็หมอดูหมอเดา
น่ารักมากๆ หมอดูหมอเดาคือเราไม่ใช่ลูก
เออเออ เออ เอาเสีย
น่ารักมากๆเลย
<coughs>
ว่าดีอุ้ยว่าดีคักอยากให้มันออกมืออื่นมือเดี๋ยวนี้อยากอ้างงูน่ะ
เออ เนาะเนี่ยให้เขาเจ้าเรียบเรียงสักกันแน่ให้เขาเจ้า อันนี้สักกันใจเย็นๆใจเย็นๆเพราะว่าเดี๋ยวพี่น้องสิบ่ได้เซอร์ไพรส์เซอร์หยังเฮาต้องมีให้เพิ่นแบบลุ้นระทึกอิหยังแหน่จักหน่อย
อาจารย์เพิ่นย่องอุ้ย ตรงนี้ดีตรงนี้ดี เซอร์ไพรส์บ่ล่ะอยู่ดีๆอัดเปิดคลิปว่าวันนี้มาอัดเพลงบ่อยแม่มาฮะฮะฮะ
<laughs>
อัดเพลง
เออ
เพลงอะไรเพลงใหม่
เออ
ร้องกับร้องกับผู้ชายใครใคร
เออ เออ
ฮะไลอันไลอัน
และอันไหน
ไหนไหน แต่ว่าพ่อแม่แม่ก็คือตามรายการเอ่อไม่หมดหนี้ไงเพิ่นก็เลยรู้จักว่า
อ๋อ
น้องไลอันที่มาจากรายการ
คือใครใช่ไหม
ใช่โอ้บ่แม่นเพิ่นเป็นแชมป์หลายสมัยคือกันบ่ไลอัน
แม่นบ่
แม่น
มันจะได้มาอยู่นี่อีกแล้วบ่น้องอยากมาไหมคะ <laughs> น้องอยากมาไหมคะ
เพิ่น ตอนนี้น้องอยู่ค่ายยุ้งข้าวยุ้งข้าวเรคคอร์ดของพี่หม่ำ
อืมโอ้
ค่ายของหม่ำ
ของพ่อใหญ่หม่ำ
แม่น
โอ้ยเดี๋ยวก็ดูแลเบิ่งนำกันคือเก่าหั่นล่ะ
ติดตามได้ที่ช่องยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวอีกบ่นานเกินรอ เดี๋ยวถ้าได้วันแล้วเราจะบอกอีกทีนึงว่าเขาสิปล่อยเพลงมือใด
อ่าฮะ
แต่ว่าเฮ็ดดีเฮ็ดดีดีแห้ง
โอ้ยอยากเบิ่งแล้วล่ะพี่น้อง
ม่วน อีหลี เดี๋ยวจะลง spoil
อือฮึ
ลง เดี๋ยวลงคลิปนี้ก่อน
ใช่ใช่
แล้วคลิปต่อไปก็จะลงบรรยากาศในการแบบเบื้องหลังการถ่ายทำแต่ว่าขอชี้แจงไปก่อนนะคะ
เออ
ว่าพี่หมดนี่จะไม่ได้เปิดเอ่อเนื้อเพลงทั้งหมด
ใช่ใช่ อือฮึ
ปกติพอโจเพิ่นจะมีแพร่มๆแม่นบ่พอพอแม่เพิ่นก็จะชินว่าเออ
ใช่ใช่ใช่
แบบมันต้องได้ยินสักประโยคสองประโยค แต่ว่าด้วยความที่เพลงนี้ คณะเราไม่ได้ถือลิขสิทธิ์นะคะ เป็นกรรมสิทธิ์ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดเนาะเราก็ต้องให้เกียรติเพิ่นก็ต้องเข้าใจเพิ่นว่าเพิ่นขออุบไว้ก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่า
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง แล้วก็อีกบ่นานเกินรอ
อา
คันบองได้เป็นแบบเพลงเพิ่นอาจจะเอาอ่ารัตนพรมอนแฟนเปิดใส่
เออ ๆ อะไรอย่างงี้นะคะ
กบๆไป กับเบิ่งภาพประกอบ
อา ใช่
พอให้ได้เอ่อชื่นอกชื่นใจว่าลูกสาวไปอัดเพลงมามื้อนี้
ๆ ๆ อา
หน้าตาสดใส happy แล้วก็เก่งมากๆ
ใช่ๆ
เก่งมากเพราะ
ๆ
อัดเพลงปกติตะกี้ไห้เนาะมื้อนี้มี
สิกดดันเดะ
แต่หัว
เออ เพราะว่าซุเพลงน่ะนางมีแต่สิกดดันแบบเครียดเนาะ
มื้อนี้มีแต่หัว
ย้านเฮ็ดออกมาบ่ดีจั่งซี้แหม เออ
มื้อนี้หัวทวนๆอยู่แต่อยากหัว
แต่ว่ามันเป็นสนุกสนานแท้เลย
ม่วน
มันต้องได้ฟีลนี้สิ
ม่วนแฮง
นางถึงจะ จะ จะร่าเริงแจ่มใสใช่ไหม
แล้วก็เป็นเพลงแบบแนวลูกทุ่งสมัยเก่าไหมจ๊ะที่แบบว่า
อา
แบบเป็นหยอกล้อกันแบบคล้ายๆ เพลงสมัยก่อน เออ เพลงย้อนยุค
อ่าจั่งเช่นว่า อ่า หนุ่มนาข้าวสาวนาเกียจั่งซี้บ่
เออ นกเขากูจูกุ๊กจุกกูนกกันประตูอาชูมัน
อ๋อ
แต่ว่ามันก็บ่ได้โบราณขนาดนั้นเขาก็แบบมันก็เป็นสมัยใหม่อยู่
<laughs> เออ อ๋อ ใช่ไหม
มันก็
คันซั้นก็สิประมาณว่า อย่า อย่ามาซุนคิง อย่ามาซุนคิง
เออ
จั่งซี้แหม เออ ประมาณฟีลนี้ล่ะเบิ่งทรงอยู่เดี๋ยวนี้
ประมาณนั้น แต่ว่าม่วน
เออ อือฮึ
ม่วนม่วน
ฝากให้พ่อแม่พี่น้องติดตามค่ะพี่น้องนะคะ หลายหลายคนบ่รู้เดะว่านางไปไส
บ่รู้ บ่รู้ว่าไปไสกันเลย
อ่าต้องมาดูคลิปนี้นะคะคลิปนี้บ่
แม่น
บ่ได้ อั่น คัดลอกเด้อพี่น้อง
อ่าคนละอันเด้อนี่คนละกล้องคนละกล้อง
สองกล้องคนละอันนะคะ สองกล้องใส่กันเด้อพี่น้อง
แต่ว่าลิขสิทธิ์ไง
อา
อาจจะเฮาถ่ายแม่แก้มแม่แก้มถ่ายเฮาเฮาถ่ายกัน
อา
เฮาก็หากินนำกัน
นี่ นี่ เออ
เฮาก็หากินนำกัน
ช่วยกันทำมาหากินนะคะพี่น้อง สองกล้องสองอย่าง
สองกล้องสองอันซอยกันกะ
ค่ะ
สองนักข่าวสาวดาวยั่วแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเพราะว่าบ่มีผู้ใดเป็นเป็น
<laughs> บ่
เป็นสองคนเป็นเอง
เออเป็นเองเป็นบ้าพร้อม
กะ
อา
ขอฝากข่าวด่วนครับทุกคนไว้เพียงส่ำนี้
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ